ใจคุณงามความดีทั้งหลาย ซึ่งวันพระญาติโยมที่ฝักใฝ่หรือว่ามีความเชื่อในการ ทำบุญ บุญคือเป็นชื่อของความสุข บุญเนี่ยเป็นชื่อของความสุขมาภิกขเวสุขัสเสตังอธิวัจนังยะติทางปุญญานิติพระเจ้าตรัสไว้งั้น ตรัสกับภิกษุว่าภิกษุทั้งหลาย ท่านทั้งหลายอย่าได้กลัวต่อบุญเลย บุญเป็นชื่อของความสุข แล้วว่าทำบุญทำบุญนี่นะ เป็นชื่อของความสุขตัวบุญตัวเนี้ย เราจะพูดว่าเอาบุญทำบุญที่นั่นทำบุญที่นี่แต่นี่เป็นชื่อมันนี่ ตัวบุญเป็นตัวของความสุข <coughs> บุญที่จะมีขึ้นได้ก็ ต้องให้วัตถุอันนั้นก่อน เช่น ทานามัย ทานะ ที่ภาษาบาลีว่าทานะเขาแปลว่าเราเรียกแปลภาษาไทยว่าทาน คือการให้สิ่งของนั่นวัตถุทาน นี่วัตถุนี่วัตถุทานเป็นให้ก่อนเมื่อให้ทานแล้วก็ทานามัย เมื่อให้ทานแล้วมันสำเร็จเป็นตัวบุญ ต้องให้วัตถุอันนั้นก่อนนะ ทานะไมนะมะ ไมหรือว่าไมมอยอ ไม่สำเร็จ ต้องให้ของนั่นแหละมันจึงสำเร็จเป็นบุญเป็นชื่อ ของบุญ ทานามัย ศีลมัยรักษาศีล ดีแล้วแหละมาเป็นบุญอีก ภาวนามัยอบรมทำให้มีให้เป็นแล้วมาเป็นบุญ เราจะเอาว่าทำบุญทำบุญกันนะชื่อตัวนี้ พระเจ้าสอนไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวเรื่องบุญท่านบอกมาภิกขเวสุขัตเทนังอธิวจนังยะติทางปุญญานิติ ภิกษุทั้งหลายตรัสกับภิกษุนะ ภิกษุทั้งหลายท่านทั้งหลายอย่าได้กลัวต่อบุญเลย คำว่าบุญเป็นชื่อของความสุข แน่ เป็นชื่อแล้วเราจะพูดดีได้เรามาเน้นในคำศัพท์ว่าบุญบุญตัวเนี้ยกันให้เข้าใจลึกๆเข้าใจให้กับความหมายที่ลึกบางทีเรา พูดกันจนชินบางทีเราไม่รู้ว่าลึกซึ้งมันขนาดไหน มีการได้ยินได้ฟังนี่ตอกย้ำ ทำให้เราหนักแน่น คำพูดที่เราพูด ผิวๆเฉียดๆกันนั่นนะมันไม่ลึกซึ้ง ไม่ต้องเราจะพูดว่าเรามีพุทธศาสนานี่คำว่าศาสนานี่บางคนยังไม่รู้ว่าเราจี้ศัพท์ว่าคำว่าศาสนาคืออะไรยังงงนะบางคนเนี่ยถ้าเราพูดว่าเราศาสนาพุทธเราศาสนาพุทธ นี่ยังไม่รู้ว่าศาสนานี่คืออะไรกันแน่นี่ ถ้าเราได้ตอกย้ำบ่อยๆรู้ความหมายของคำว่าศาสนานี่ ก็เราศาสนาพุทธ ศาสนาอิสลามศาสนาคริสต์ นี่ก็เรื่องศาสนาเป็นคำกลางๆนะยังไม่บอกว่า พุทธหรืออิสลามหรือคริสต์ ยังไม่ได้บอก คำว่าศาสนาโดยมากเราก็นับถือศาสนาของเราก็ศาสนาพุทธ นี่ก็นี่เราศาสนาพุทธ คำศาสนาพุทธนี่จะสอน ไม่เหมือนศาสนาอื่นนะ แต่ก็สอนไต่ไปตามลำดับแต่ สอนสูงสุดๆของเราศาสนาพุทธเนี่ย เราท่านได้ศึกษาพุทธศาสนาคริสต์ก็ดีอิสลามก็ดี พุทธก็ดีเรามาเทียบกันเนี่ย แต่เราจะมักจะพูดว่า ศาสนาทุกศาสนาสอนให้คนทำความดี อาจจะพูดอย่างนี้อันนี้เราก็ยอมรับ กัน ทุกๆศาสนาหรือทุกคน ที่มีศาสนาต่างๆกันเนี่ย สอนศาสนาทุกศาสนาเนี่ยทุกศาสนาจากพุทธอิสลามคริสต์ สอนให้คนเป็นความทำความดีทั้งนั้นนี่แหละก็ได้อย่างนี้หมด แต่ศาสนาพุทธนี่ เนี่ยสอนเลยไปกว่านั้นอีก ให้ทำความดีแต่ไม่ให้ติดความดีนี่สิ ไม่ให้ติดอยู่ในความดี แต่เราได้ศึกษาทั้งศาสนาต่างๆเนี่ย เขาจะให้ติดอยู่กับความดี ยึดอยู่กับความดี อยู่กับความดีตลอดแต่พุทธศาสนาไม่ให้ติดไม่ยึดแน่ ถ้าคนมี ภูมิปัญญาอีกระดับหนึ่งก็ติดอยู่แค่นี้เอง แต่คนภูมิมีปัญญา มีเชาฉลาด แต่ทำแต่ความดีแต่ไม่ติดความดี บางคนจะคิดไม่ออกอะ คิดไม่ออกหรือคิดแล้วไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจแล้วทำความดีแล้วก็ติดความดีต้องก็ยึดความดีนี่ติดอยู่แค่นั้นเองนะ ว่าจะทำทำไมความดีอ่ะไม่ติดไม่ยึดความดีอ่ะ นี่ ภูมิก็แค่นั้น ติดอยู่แค่นั้นหยุดแค่นั้นพักอยู่แค่นั้น สุขอยู่แค่นั้น ภูมิก็มีชาวฉลาดก็มีอยู่แค่นั้น นี่ ก็อยู่จะ ติดอยู่แค่นั้นเอง แต่คนที่มีชาวอีก มีระดับหนึ่งอีกนะมันมีเป็นขั้นเป็นระดับของคนเราเนี่ย เขาเรียกว่าความฉลาดความ เข้าใจจะแตกต่างกันของคนเนี่ย ที่เกิดในโลกเนี่ยจะแตกต่างกันมาก ไม่เหมือนกันเนี่ยเราชาวฉลาด แต่ศาสนาพุทธนี่ โอ้ถ้าเราได้ศึกษาให้จริงๆและเข้าใจจริงๆและปฏิบัติตามด้วยแล้วจะอิ่มเอิบ จะเบิกบาน ในชีวิตของเราเองของคนนั้นเอง เราเทียบดูศาสนาต่างๆ เขาสอนให้ติดให้ยึดอยู่แค่นั้น แต่ศาสนาพุทธก็สอนให้ทำความดีไปเรื่อยๆแต่ไม่ให้ติดความดีไม่ให้ยึดความดี แต่คนเราโดยมากทำความดีแล้วก็ยึดความดีติดความดี แต่คนคิดไม่เป็นหรือคิดอยู่แค่นั้นก็ อยู่แค่นั้นเองนะ อยู่แค่นั้นเอง พักอยู่แค่นั้นสงบอยู่แค่นั้น รวยอยู่แค่นั้นมั่งมีอยู่แค่นั้นเป็นเศรษฐีอยู่แค่นั้นเองนึกว่าเป็นเศรษฐี ร่ำรวยสวยงาม อิ่มเอิบด้วยวัตถุอันนั้นพอใจอยู่แค่นั้น แต่พุทธศาสนาเนี่ยไม่ให้ติดอยู่แค่นั้น แต่ใครอยากติดก็ติดไปก็ได้ก็ไม่บังคับใคร ไอ้นี่ ที่บุคคลที่ไม่ต้องการติด ต้องการจะหลุดพ้นมีอีกกันนะนี่ แต่บางลัทธิมันไม่สอนไม่ทางหลุดพ้น ไม่สอนให้หลุดพ้น เพราะภูมิผู้เป็นศาสตราจารย์ผู้สอนผู้เป็นอาจารย์ผู้เป็นผู้นำมีภูมิอยู่แค่นั้น ติดอยู่แค่นั้นยึดอยู่แค่นั้นสุขอยู่แค่นั้นพักอยู่แค่นั้น หมดที่ไป หมดที่ไป เก็บอยู่แค่นั้นเอง แต่พุทธศาสนาเนี่ย เลยไปนั้นได้ไปอีกอ่ะอีกชั้นหนึ่งชั้นสุดๆมันต้องมีที่สุดนะคนเรามันต้องมีที่สุดๆมีที่สิ้นที่สุด <laughs> ที่สิ้นที่สุด แต่ว่าส่วนมากคนไม่ ชอบนะแต่ว่าไม่ชอบทำ ชอบที่สิ้นสุดนะแต่ไม่ชอบทำ ไม่ชอบเดินไปทางที่สิ้นสุด เสียดาย เสียดายความร่ำความรวยความมั่งความมีความสวย ความอร่อยอร่อย ติดอยู่กับความอร่อยอร่อยความสวยความงามความมั่งความมีมั่งคั่ง ติดอยู่แค่นั้น สุขอยู่แค่นั้น แต่พระพุทธเจ้านั้น สอนเลยไปพระนาอีกขั้นหนึ่ง สอนอีกเลยไปอีกขั้นหนึ่ง ที่เราปรารถนากันเรียกว่านิพพาน ปรารถนานัก แต่ไม่รู้ว่า นิพพานมันคืออะไรกันแน่แต่รู้จักว่าคำภาษานิพพาน รู้ตอนนั้น แต่ไม่รู้วิธีทำวิธีปล่อยนิพพานนั้นปล่อยอย่างไรทำอย่างไร ผู้เป็นศาสดาต่างๆตัวเองยังไม่ถึงก็ไม่สามารถจะพูดได้ชี้แจงได้ แต่พระพุทธเจ้านั้นชี้แจงได้แสดงได้ท่านปล่อยได้วางได้เห็นแจ้งเห็นจริง จึงมาตรัสรู้เองคำนี้ไม่ไปได้เราเรียนศึกษามาจากอาจารย์ที่ไหนทั้งสิ้น เป็นธรรมที่ผลุด ขึ้นมาจากใจของท่านเอง และผุดได้มาเห็นแจ้งเห็นจริง สิ้นสุด แห่งการเกิดอีกต่อไปแน่ ไม่ต้องไปเกิดอีกแล้วหมดแต่ส่วนมากคนชอบเกิดเนี่ย ชอบเกิดเนี่ยเอาสิ แต่พุทธเจ้าไม่ ไปเห็นที่ทางสิ้นสุดมันไม่มีที่จะต้องไปเกิดตรงไหน ไม่มีภพไม่มีชาติที่จะต้องไปเกิด แต่ผู้เป็นพระศาสดาต่างๆยังไม่ เห็นภพที่สิ้นสุดของภพ ก็ต้องไปเกิดกันร่ำไป ภพเรียกว่าภวะเรียกว่าภพ ภพภวะความมีความเป็น แต่พุทธเจ้าไปเห็น ความไม่มีไม่เป็นหมดความมีความเป็นสิ้นสุดแห่งความมีความเป็น แน่มันมีสิ้นสุดเลยนะ เห็นสิ้นสุดเมื่อเห็นทางสิ้นสุดแล้วก็ไม่ต้องการเกิดแล้ว ไม่ยึดไปเกิดไปตรงอะไรมันมีที่สิ้นสุดแล้วจะไปเกิดอยู่ตรงไหนไปพักอยู่ไหนไปเกิดตรงไหนไปติดอยู่กับอะไร จะไปติดอยู่ในสวรรค์ จะไปติดอยู่ในมนุษย์ ก็ไม่ติดมันไม่ที่จะติดไม่มีที่จะพัก มันมีจะเข้าไปที่อยู่อาศัย ในความมีความเป็นในนั้น ความร่ำความรวยในเมืองมนุษย์ก็หมดแล้ว ความร่ำความรวยในเมืองสวรรค์ก็หมดแล้ว ความร่ำความรวยมั่งคั่งในพรหมโลกก็หมดแล้วแล้วจะไปไหน จะเข้าไปมุดเข้าไปท้องใครจะไปเกิดอีก จะไปเข้าไปท้องมนุษย์ก็ไม่เข้าแล้วมันหมดที่จะไปเข้าไปอยู่ในท้องมนุษย์แล้ว นี่มันมีเพียงทางที่สิ้นสุดอ๋อ คำสอนพุทธศาสนามีทางสิ้นสุดนะ แต่ต้องเดินทางบุญ ต้องทั้งเดินทางบุญจึงจะไปถึงที่สุดได้ ถ้าไม่เดินทางบุญมันไม่ทางที่จะไปที่สิ้นสุดได้ มันไต่ไปตามลำดับลำดับนะ ไต่ไปตามลำดับ หัดขบคิด หัดเปรียบเทียบ แล้วจะเข้าใจดีมากเลยนะ เข้าใจมันเข้าใจเฉพาะตัวของคนคนนั้นแต่ชาวของคนคนแต่ละคนคนแต่ละคนที่ฟัง คนฟังคนตั้งเยอะแยะแต่ความชาวความฉลาดของคนแตกต่างกันนะแตกต่างกันเยอะ <laughs> นี่อาตมาก็เสนอ เอาคำสอนของลัทธิต่างๆเราก็รู้ว่า ลัทธินั้นศาสนานั้นสอนอย่างนั้นอย่างนั้น ทุกศาสนาก็สอนให้เป็นคนดีเราก็ยอมรับว่าอย่างนั้นเราก็ยอมรับพุทธศาสนาก็ยอมรับคริสต์ก็ยอมรับอิสลามก็ยอมรับว่าศาสนา ทำดี ต้องทำดี ทุกศาสนาสอนให้คนทำดีอย่างนี้เหมือนกันหมด แต่พุทธศาสนานั้น สอน ให้เลย หลุดพ้นจากความดีที่แต่ทำความดีแต่ไม่ให้ติดความดีให้หลุดพ้นจากความดี นั่นจะสิ้นสุดของทุกข์ สิ้นสุดทุกข์เลย แต่บางคนก็ ให้สิ้นสุดมันจะสิ้นสุดไปตรงไหนสิ้นสุดไปใหญ่เขาปรารถนาจะให้ได้อย่างนั้นให้ได้อย่างนี้เนี่ยนี่ บางคนก็ทำเขาไม่ปรารถนาให้ได้นั่นได้นี่นะต้องการสิ้นสุดของทุกข์หรือต้องการจะดับสนิท แน่ ต้องการจะดับสนิท ไม่อยากจะเกิดอีกต่อไปไม่อยากจะเข้าไปมุดอยู่ในท้องของใครอีกแล้ว นี่อย่างหนึ่งนะ บางคน ปรารถนาอยากจะไปมุดไปคุดคู้อยู่ในท้องของคนนั้นคนนี้ ไปดมไปหอมอยู่ในท้องเขาอีก พวกหนึ่งแล้วแต่ใครชอบดมชอบหอมไปมุดอยู่ในท้องแล้วก็ไปแล้วแต่ภูมิประกายแล้วแต่ชาวของใครอันนั้น แต่คนเอื่อมละอาเหม็น ไม่อยากจะไปมุดอยู่ในท้องใครแล้วจะออกจะไม่เข้าท้องใคร ก็แล้วแต่ชาวของใคร แล้วแต่ชาวของเขาชาวความฉลาดความเอื่อมละอาความเบื่อหน่าย แล้วแต่ชายนี่บังคับไม่ได้ แล้วแต่ความฉลาดความเอื่อมละอาหรือความเข็ดหลาบ เข็ดหลาบเจ็บปวด แต่ของแต่ละคนก็จะแตกต่างกัน ตัวความฉลาดความรอบรู้ ความเข้าใจ หลักธรรมที่พระองค์ทรงแสดงนั้น แสดงแห่งความสิ้นสุด แสดงแห่งความสิ้นสุดของทุกข์ ของเหตุให้เกิดทุกข์ของความดับทุกข์ ข้อปฏิบัติถึงความดับทุกข์ นี่คำสอนของท่าน เราศึกษาตามลัทธิอื่นๆนี่ สติดอยู่สวรรค์ มนุษย์ หรือพรหมโลก ติดอยู่แค่นั้นเนี่ย เสีย ทางศาสนาพุทธถ้าเราไปศึกษาอยู่พักอยู่เป็นตอนๆน่ะเราจะติดอยู่ตรงนั้นเนี่ย ถ้าดูให้ความที่สิ้นสุดของทุกข์เนี่ย มันจะหลุดไปเลยตอนหนึ่งนะ ตามประสูตรต่างๆพระองค์แสดงไว้เยอะมากมายก่ายกองมากมากนัก แสดงไปตามลำดับแสดงไปตามลำดับ ของบุคคล ของที่นักบวชของข้อของพระภิกษุแสดงไปตามลำดับ นี่การฟังธรรมก็เหมือนกันคนฟังก็ฟังไปตามลำดับของภูมิทุกคนแต่ละคน และชาวคนแต่ละคนก็จะแตกต่างกัน ฉะนั้น เป็นการเป็นอิสระศาสนาพุทธในการขบคิดในการเปรียบเทียบ ในการปล่อยวางในการเยยนกลไกของแต่ละคนต่างกัน และเราเป็นศาสนาพุทธเป็นอิสระนะ วิพากษ์วิจารณ์ได้หมดทุกศัพท์ ทุกคำ คำสอนของพุทธะนะ ท้าทายด้วย ให้คนมีความรู้ชาวจบทั้งโลกยังไงยังไงก็ วิพากษ์วิจารณ์ได้ทุกแง่ทุกมุม ที่คำของท่านนะ และเปรียบเทียบให้มองเห็น ที่เราเป็นมนุษย์มนุษย์อยู่เนี่ยจะมองเห็น ความสิ้นสุดความไม่สิ้นสุด ความสิ้นสุดแห่งทุกข์ ก็เปรียบเทียบได้ตามที่เราเป็นมนุษย์เนี่ยมองเห็นชัดๆเลยนะ มองเห็นชัดๆแต่หากเราจะเปรียบเทียบ ดับทุกข์ดับทุกข์ได้จริง มองเห็นอยู่ บางคนนี่ ศึกษา ทางโลกเยอะแยะมากมายก่ายกองกว้างขวาง ได้ปริญญาได้ ระดับสูงสุดๆที่จะยกย่องกัน นี่ ให้ ทางโลกหมดยศถาบรรดาศักดิ์ ไม่มีที่จะแต่งตั้งแล้ว แต่ดับทุกข์ไม่ได้ <laughs> ดับทุกข์ไม่ได้ทุกข์จริงๆดับไม่ได้ เราจะรู้ดับได้หรือไม่ดับได้นู่นนะเวลาของที่เราเสีย ของที่เราเสียหายเรารักใคร่เราอันนี้เปรียบเทียบง่ายๆของที่รักและใคร่พออกพอใจอยู่ของนั้นมันพลัดพรากไปหรือมันตายไปมันจากเราไปเนี่ย ตอนนี้แหละได้ปริญญาจบอย่างเรียนอะไรก็ไม่สามารถจะดับทุกข์ได้ ของที่คนนั้นคนที่เรารักเราพอใจคนนั้นตายไป เราจะเศร้าโศกเสียใจตัวนี้แหละเอานี่เป็นเครื่องวัด เป็นเครื่องวัดเช่นพ่อเราตายแม่เราตายผัวเราตายลูกเราตายของที่เรารักเราใคร่มันตายจากเราไปที่เนี่ยจะเศร้าโศกปุ๊บขึ้นมาเนี่ย ได้ปริญญาได้อย่างนั้นไม่สามารถจะดับทุกข์ได้ ยศถาบรรดาศักดิ์ดับไม่ได้ ความร่ำความรวยมั่งมีเป็นเศรษฐีอย่างไรความสวยความงามอย่างไร จะเอามาดับทุกข์ไม่ได้ เอาสิ แต่หลักธรรมะคำของพระเจ้าที่สุดๆได้ดับทุกข์ได้ เอาสิ ดับทุกข์ได้ ดับได้จริง ดับได้จริงด้วย แต่ทำให้ถูกนะ และพักให้ถูกหยุดให้ถูกตรงที่ดับทุกข์ได้นะ อาตมาจะยกตัวอย่างง่ายๆที่มีกับทุกคน รู้กันในทุกคน ไม่ว่าคนยากคนจนเหมือนกันหมด แต่ถ้าใครพักได้หยุดได้ หยุดได้นาน หยุดได้ไม่นานก็แล้วแต่ชาวของใครแต่หยุดได้พักหนึ่งนิดหนึ่ง เห็นได้ชัด ยกตัวอย่างเช่น เรามีคนที่เรารัก สุดๆของเราคนหนึ่งตายไปนะ เราร้องไห้เศร้าโศกอย่างสุดๆของเราไม่มีวิธีที่จะแก้ดับทุกข์จากความเศร้าโศกได้ นี่เราเอาหลักอันนี้ มาใช้ในขณะปัจจุบันตรงนั้น เช่นอย่างลมหายใจเข้าออกเนี่ย ที่มีด้วยกันทุกคน ว่าคนยากคนจนคนร่ำคนรวยมีลมเข้าลมออกทุกคน เวลาคนที่เราตายเราร้องไห้เศร้าโศก เรานึกถึงหลักธรรมะที่พระเจ้าทว่าดับทุกข์ได้ระงับทุกข์ได้ ได้นานได้เร็วได้ช้าได้ก็แล้วแต่ ก็ไม่แล้วแต่ใคร เราดูลมหายใจเข้าหายใจออกที่ปลายจมูกเราเนี่ย มาดูลมฮืดนี่ ดูลมมองลมลืม หรือเลิกคนที่คิดถึงคนที่เราตาย คนที่ตายไปนะไม่คิดเลยไม่เอา ไม่สูดลมเข้าไปกับคนตาย เอาลมเข้าล้วนๆทิ้งหมดทุกสิ่งทุกอย่างความร่ำความรวยความสวยความประยุทธ์ถาบรรดาศักดิ์อันทั้งสิ้นไม่มีเอาเข้าไปเลยไม่เข้าไปกับลมเอาลมล้วนๆลมที่หายใจเข้าไปไม่มีอะไรปนไปเลย มีลมล้วนๆเข้า ออก เข้า ความโศก ไม่มี ความรักความโกรธความเกลียดไม่มี ไม่มีตามลมไปเลย ลองทำดูก็ได้นี่ดับได้จริง ที่เราร้องไห้เศร้าโศกเสียใจไม่มีเลย ทีนี้เอาว่าบางคนเอาชาติก็ทำแล้วผมก็ทำแล้ว ทำไมมันยังเศร้าโศกอยู่อะ ลมหายใจเข้าก็ยังเศร้าโศกออกก็เข้าโศกอันนั้นไอ้ความเศร้าโศกมันตามไป มันตามพร้อมกับลมเข้าลมออก มันตามติดก้นไปติดลมไป ถ้าทิ้งความโศกความเสียใจ ไม่ให้มันตามไปอ่ะ มีลมล้วนๆดิดูดิ ไม่มีอะไรตามก้นไปละ ไอ้ที่มันปนไปยังทั้งๆที่เราก็หายใจเข้ารู้อยู่นะทำไมมันยังเศร้าโศกตามไปนั้นมันตามไปด้วยมันติดตามไปด้วย มันติดต้อยห้อยตามไปมันแซงเข้าไป นี่เราไม่รู้ เราสลัดมันไม่ออกนี่มันปนไปในนั้นน่ะ เลยก็ว่าดับทุกข์ไม่ได้ดับทุกข์ได้นะถ้าจะเอาจริงๆอ่ะ นี่พูดลึกๆหน่อยนะหัดคิด หัดเปรียบเทียบนี่แหละต่อไปสักวันหนึ่งเราจะ จับได้เราจะโอ้เป็นอย่างนี้อย่างนี้เนาะ ตอนนี้ฟังไว้ เป็นพื้นฐาน เป็นข้อที่ เราไม่เคยได้ยินได้ฟัง และเป็นข้อที่เราไม่เคยมีการกำหนด เราไม่เคยกำหนด ที่ลึกๆยังไม่เคยกำหนด แต่เราเคยร้องไห้ เราเคยเศร้าโศกกันมาเยอะในอดีตผ่านๆมาแล้ว มีเทียบทุกคน แต่เรายังไม่ ลองทำลึกๆลองทำจริงๆกันนะยังไม่ได้เคยทำถึงขนาดนั้น นี่เราพูดให้ฟัง แล้วในโอกาสที่เราได้นั่งฟัง จำแล้วไม่ลืมนะ จะติดตัวของแต่ละคนคนไป เวลาเรามีเหตุการณ์มันเกิดขึ้น หรือเศร้าโศกเฉพาะคน เราเอาที่เราได้ยินได้ฟังเนี่ย เราเอาไปนั่งทำก็ได้หรือไปยืนทำตรงไหนก็ได้ ต้องจุดธูปจุดเทียน <laughs> มันต้องบอกเจ้าที่เจ้าทาง <laughs> มันจะบอกปีศาจนางไม้ให้มาช่วยไม่ต้อง นั่นคนโดงคนป่าอย่างแบบนั้น ปีศาจนางไม้คนโดงคนป่าไม่มีคนพุทธศาสนาพุทธ พอเราที่ได้ยินได้ฟังเนี่ยทำเลย จริงไหม ไม่เศร้าโศกอ่ะ จะแก้ได้ไหม ดับทุกข์ได้ไหม ถ้ามันเกิดฮืดขึ้นมามันเงียบสงบมันเข้าใจเขามันล้วนๆน่ะลองทีโอ้จะเห็นโอ้ นี่เราก็จะจับความเคล็ดลับ ที่เราเสียใจร้องไห้เศร้าโศก อ๋อเพราะเราเอาไปความที่เขาตายเขาพัดพลาดไปเนี่ยเอาไปใส่ปนไปกับลมเข้าลมออก ลมความเศร้าโศกมันจึงตามไปด้วย มันติดต้อยค่อยตามไปด้วย มันเหนี่ยวรั้งเราไปด้วยพร้อมกับลมเข้า มันแซงเข้าไปด้วยมันปนเข้าไปด้วย ปนกับลม ลมเข้าไปด้วย นี่ ที่เวลาไหนที่เราไม่เอานี่เข้าไปแซงอ่ะเข้าไปปนนะ เอาลมล้วนๆนะ ทำให้ความเศร้าโศกไม่มีอ่ะ ความรักก็ไม่มีความเกลียดก็ไม่มีเอาสิเอา มันมีเอามันบริสุทธิ์ก็มันล้วนๆนะ นี่เราจะหัดเปรียบเทียบได้ โอ้นี่จะเข้าใจโอ้เป็นอย่างนี้อย่างนี้ที่ถ้าจะเข้าใจลึกๆอะไรดีมากเลยทีนี้ จะอิ่มเอิบภูมิใจโอ้เรามีคำสอนอย่างนี้อย่างนี้เนาะนี่ บุญของเราเหลือเกินนี่ เราเกิดในศาสนาพุทธโอ้มีผู้สอนอย่างนี้ท่านทำอย่างนี้ เป็นตัวอย่างมาอย่างนี้ นี่แหละจะภูมิใจอีกระดับหนึ่งนะ นี่ก็ ในฐานะที่เรามีพุทธศาสนาสอนให้คนรู้สอนให้คนเข้าใจสอนให้คนตื่นตัวเราเรียกว่าศาสนาพุทธ คำสั่งสอนของศาสนาพุทธ ศาสนาคือคำสั่งสอนเรียกว่าศาสนาของพุทธะรู้ตื่นเบิกบาน ไม่ใช่ไสยศาสตร์ไสยนอนไสยะไม่เอานอนนะไม่เอานี่จะไม่ปนกับพุทธนะ ไม่ปนกับพุทธ ของพุทธะ ที่การได้ยินได้ฟัง จะเกื้อกูลสติปัญญาของเราอย่างได้ดีเลย นี่ อาตมาก็กล่าวชี้แนะให้ญาติโยมได้สำนึกคิดที่ดีฝึกดีๆกล่าวมาก็เพิ่มคนคือเวลาฉะนั้นคุณงามความดีทั้งหลาย จงมาเกิดมีกับญาติโยม ด้วยกันทุกท่านทุกคน เธอ สพีติโยวิวัชชันโต ความจะไรทั้งปวงจงบำราดไป สัพพโรโควินัสสโต โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโย อันตรายอย่ามีแก่ท่าน สุขีดีขายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืนอภิวาทนาสิริสนิจจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนทุขังพลังธรรมสี่ประการคือ อายุวนะสุขภละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติกระไว้ มีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภวตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน รักขันตุสัพพเทวตา ขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์สัทธาโสถีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ
แผ่เมตตาพร้อมๆเลยครับ